ทำไมเลือดกำเดาทิพย์ไหลอะ
เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการคุยกันต่อกับเป็นต่อ สองพันยี่สิบสี่ อี พี ที่สองครับผม เอาละครับจากตัวอย่างที่ออกมาจากการคาดเดา มีบางอย่างถูกนะครับ แล้วก็มีบางอย่างอาจจะผิดบ้าง แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเรื่องราวของพี่เป็นต่อที่ประสบอุบัติเหตุ กับพี่ยมที่มีเลือดออกที่หัว อาจจะไม่ได้เกิดในสถานที่เดียวกันหรือ อี พี เดียวกัน แต่มันก็เหมือนเขาอยากจะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นนะนะฮะ จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้เกิดหรอกนะ มันแค่ปูทางมาให้เราเห็นว่า เออสองคนนี้ประสบเรื่องราวอย่างนี้เท่านั้นเอง เรื่องราวของพี่ทิพย์ที่ทำดีกับทุกคนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับเรื่องราวมันเริ่มต้นนะครับ จากที่พี่ทิพย์เนี่ยเริ่มทำดีกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่หมอนชวนพี่หมอนอยากซื้ออะไรอยากทำอะไร ทำแบบเหมือน feel แฟนเลยนะ จนมีบางคนคิดพี่เลนว่าเอ้ยพี่ทิพย์อยากจะมาจีบพี่หมอนหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตัดมาที่ฝั่งทางพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกที่บางบานะครับ พี่ทิพย์เนี่ยมาถึงก็ชวนทุกคนกินด้วยกัน พี่ทิพย์ก็เมาไปด้วยกันกับเขานะครับ เมาเสร็จ เธอก็มาที่มินิมาร์ทอีกนะฮะ มาเจอกับเจมินแล้วก็พี่ก๊อฟครับผม แล้วก็พูดคุยกันหลายอย่างนั่นแหละ จนสุดท้ายเจมินบอกว่าอยากจะไปเที่ยวบาร์โฮส อยากจะไปจับกล้ามแน่นๆของหนุ่มๆนะครับ ท้ายก็พากันไปครับ ก็หมดไปหนึ่งวันจากการที่พี่ทิพย์ทำดีกับทุกคนครับ
พี่หมอครับตอนนี้มีแต่คนเข้ามาบอกผมครับว่ามีความรู้สึกว่าทิพย์เนี่ยทำตัวแปลกๆ
เอออันนี้จริงนะน้องต่อ
นะครับ
แล้วก็มาอีกวันหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมีความเอะใจเกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอก หรือแม้กระทั่งทุกคนที่ได้รับความความการทำดีจากพี่ทิพย์อะครับ เริ่มเอะใจก็เริ่มมาคุยกัน จนพี่ต่อก็บอกเหมือนกันนะครับว่า เออตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทิพย์จะแปลกไป ชวนกินอาหาร ชวนกินข้าวด้วย ตอนแรกว่าจะไปกินอีกร้านหนึ่ง สุดท้ายเป็นต่อก็บอกว่าอยากมากินที่บ้าน ก็เลยซื้อของมากินที่บ้านครับทิพย์เนี่ยซื้อ อาหารอะไรผมจำไม่ได้นะเป็นของโปรดของเป็นต่อในสมัยนู้นเลยตั้งแต่ยังเรียนมหาลัยอยู่นะครับซึ่งทิพย์เองก็จำได้มันชักดูแปลกๆแล้วครับทิพย์เนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเธอกำลังจะทำดีกับทุกคนเพื่อเพื่อการจากลานี่แหละแต่ไม่รู้การจากลาที่ว่าเป็นแบบไหนเจมินนี่เดาว่าทิพย์อาจจะอยากไปทางโลกแล้วหรือเปล่าล่ะเพราะเห็นกินเหล้าไปเที่ยวบาร์โฮสด้วยเออแล้วก็อยากจะมาคบกับเป็นต่ออีกหรือเปล่าไปทางโลกแล้วมั้งส่วนพี่ยมเนี่ยคิดว่าทิพย์เนี่ยอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ <laughs> ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเออมันก็มีอาจเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดพี่ยมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มาแจกเงินอย่างนี้หรอกแต่ทิพย์เนี่ยเป็นคนดีทิพย์ยังไงก็ต้องแจกเงินอย่างแน่นอนแล้วก็หลายคนก็เริ่มคิดว่าเออหรือทิพย์อาจจะเป็นโรคร้ายอะไรไหมจนเป็นต่อเนี่ยก็เลยได้ถามพูดคุยกับทิพย์ไปนะครับว่าทิพย์ตกลงทิพย์เนี่ยเป็นอะไรแน่ทิพย์เป็นโรคร้ายหรือเปล่าทิพย์เป็นอะไรหรือเปล่าถึงมาทำดีกับทุกคนเลยเท่านั้นแหละครับทิพย์ก็
ทำไมเลือดกำเดาทิพย์ไหลอะ
เออ
เลือดกำเดาไหลฮะเออฉากนี้นี่โคตรพีคเลยผมก็ตกกระใจเลยเลือดกำเดาไหลแล้วเราคิดไปหลายอย่างเลยนะครับทิพย์เลือดกำเดาไหลทิพย์อาจจะเป็นโรคร้ายเป็นระยะสุดท้ายไหมแล้วสุดท้ายอาจจะต้องตาย ตามน้องชายตัวเองไปคือขั้นเทพไปหรือเปล่าโอ้งานนี้เรื่องใหญ่เลยแหละครับปีก่อนๆเนี่ยขั้นเทพตายไปปีนี้ทิพย์จะตายไปอีกเหรอ <laughs> โอ้อันนี้ลำบากใจลำบากจิตลำบากคิดเลยนะฮะไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้ ในระหว่างนั้นเลือดมันกำดาวมันไหลเขาก็โผกอดกันนะฮะร้องไห้แล้วก็เป็นต่อก็ถาม ถามทิพย์ก็ยังไม่ยอมตอบนะครับทิพย์ก็ร้องไห้แล้วก็แบบ ขอกอดอย่างนี้ก่อน ตอนนี้ก็ทุกคนที่แอบดูอยู่นะก็ตกใจครับก็มานั่งคุยกันแต่ปรากฏว่าพี่ยมกับเจมินก็ยังเล่นกันไม่เลิกนะจนโดนตบไปหลายทีแต่ตบไม่ค่อยโดนนะ <laughs> ทีนี้ทุกคนก็รออยู่คุยกันไปคุยกันมาที่รอคือรอพี่เป็นต่อกับพี่ทิพย์คุยกันนะเพราะว่าสองคนนี้เข้าไปคุยกันในห้องพี่ยมก็ทะลึ่งอยู่เรื่อยเดี๋ยวเขาเสร็จเดี๋ยวเขาก็ออกมาอะไรเงี้ยพูดพูดไปเรื่อยอะนะในสถานการณ์ที่มันไม่ควรพูดแกก็พูดไปเรื่อย สุดท้ายทุกคนก็เลยแบบ เครียดอะเครียดที่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่ยมก็เลยอาสาว่าเออเดี๋ยวจะไปแอบฟังให้ว่าเขาคุยอะไรกันก็ตัดเข้ามาในห้องพี่เป็นต่อทิพย์ก็กอดพี่เป็นต่ออยู่นะก็คุยกันอยู่
ต่อ ทิพย์อยากจะบอกต่อว่าทิพย์ขอบคุณสำหรับ ความรู้สึกดีๆทุกอย่างที่ต่อมอบให้ทิพย์มาตลอดนะ
ระหว่างคุยกันก็เหมือนแบบเป็นต่อเนี่ยยืนยันแล้วแหละว่าทิพย์น่าจะต้องป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่าง เออแล้วทิพย์ทำไมไม่ยอมบอกทำไมไม่บอกว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำดีกับทุกคนไป จนสุดท้ายทิพย์ก็ได้เอ่ยปากว่าอ๋ออย่าเพิ่งเข้าใจผิดอะไรกันไปมากมายขนาดนั้นที่ทิพย์ทำดีกับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวทิพย์จะต้องไปอยู่ต่างประเทศเท่านั้นแหละครับทุกคน ผลักประตูเข้ามาเลยคือสรุปแล้วพี่ยมไม่ได้ฟังคนเดียวหรอกฮะ ทุกคนฟังหมดฮะผลักประตูเข้ามาฮะไปต่างประเทศเหรออ่าก็เริ่มคุยกันครับไปนานไหมไปกี่ปีจนพอใจร้องไห้
พี่ฟ้า ทำไมไม่บอกพอใจก่อนนะพี่พอใจก็คิดว่าพี่ทิพย์จะเป็นโรคร้ายอะไรซะอีกอะ
ขวัญเสียครับเพราะว่าพี่สาวที่รักของตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่เลือดกำเดาก็ไหลแล้วก็เราก็มาบอกลาทุกคนเหมือนแบบทำดีกับทุกคนร้องไห้ไปกอดพี่ทิพย์ใหญ่เลยนะฮะพี่ทิพย์ก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเจ้านายคนเก่าเนี่ยขอให้ไปช่วยงานที่ต่างประเทศแล้วก็จะต้องไปหนึ่งปีทุกคนตกกระจายแล้วโอ้ไปตั้งปีหนึ่งเชียวเหรอ อ่าพอใจก็ร้องไห้พี่ก๊อฟก็ร้องไห้นะครับหลังจากนั้นทุกคนก็เหมือนแบบสรุปกันเออก็ดีไม่เป็นไรก็ไม่ไม่เป็นไรก็ดีแล้วถ้างั้นก็ถือโอกาสเราเลี้ยงฉลองส่งแล้วกันเนาะเราก็ไปเลี้ยงกันที่บางบาเพื่อเลี้ยงส่งพี่ทิพย์ไปต่างประเทศกัน มันก็ตัดมาที่ในช่วงที่วันต้องส่งพี่ทิพย์ไปขึ้นเครื่องบินซึ่งมันเกิดขึ้นที่หน้ามินิมาร์ทนะครับผมแล้วก็ต่างคนก็ต่างล่ำลากันฉากนี้บอกเลยว่า ดึงหัวใจแฟนคลับเป็นต่อเป็นอย่างมาก
ใครจะกัดกับฉันล่ะ เอาอย่างนี้เจ๊เดี๋ยวฉันให้พี่ยม หาหมาให้เจ๊ตัวนึงกัดเป็นเพื่อนเจ๊ดีไหม ไม่แต่งเลยอ่ะ
ทำให้เราคิดหลายอย่างเลยนะเพราะว่าพอใจพี่ก๊อฟพี่หมอนคือทุกคนน้ำตาไหล ผมแอบคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องน้ำตาไหลขนาดนั้นด้วยในเมื่อ สมมติเราคิดถึงข้างนอกเนาะในเมื่อแค่พี่ทิพย์เนี่ยไปแค่ต่างประเทศ แค่ปีเดียวเองเดี๋ยวก็กลับมาคือไม่ได้ไปตายหรือไปไปเตลิดเตเลยนะครับซึ่งบทวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยมันวิเคราะห์ได้ว่ามันมีข่าวว่าพี่กิ๊กเนี่ยหรือว่าพี่ทิพย์เนี่ยแกจะไปบวชอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ผู้กำกับอาจจะต้องตัดบทในช่วงนี้ของแกอย่างน้อยหนึ่งปีปีนี้ทั้งปีอาจจะไม่ได้เห็นแกนะแล้วแกก็จะไปบวชประมาณหนึ่งปี ซึ่งในหนึ่งปีนี้เนี่ยแกว่าแกจะไปศึกษาธรรมะนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเตลิดหรืออะไรมากน้อยขนาดไหนหรือถึงขั้น ขออนุญาตออกไปจาก จากเป็นต่อหรือเปล่านะอันนี้ยังไม่ไม่รู้ข่าวอะไรจริงๆจังๆเลยเพราะแล้วเขาก็ปิดกันเยอะมากนะครับแต่อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยขั้นเทพออกไป นะครับตัวหลักเลยนะพี่อพี่อออกไปเอาน้องอิ่มมาแทนนะครับคำว่ามาแทนคือพี่อจะไม่กลับมาอีกแล้วอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วพี่ทิพย์เนี่ยไปบวชพี่ทิพย์ไปบวชก็คือไปต่างประเทศหนึ่งปีเราก็ต้องลองมาคิดดูว่าการไปบวชในครั้งนี้จะได้กลับมาอีกไหมคือหมายความว่า คือคือพอแล้วอิ่มแล้วอิ่มกับซิทคอมเป็นต่อแล้วถ้าไม่กลับมาเนี่ย ผมว่าซิทคอมเป็นต่อน่าจะถึงคราวที่จะต้อง cool down แล้ว อาจจะถึงวันสิ้นสุดในเร็วๆนี้นะครับอันนี้อันนี้คิดเผื่อไว้เพื่อนหลายคนอาจจะไม่ชอบคำพูดนี้แต่ว่าคิดเผื่อไว้นะครับถ้ายิ่งมีการค่อยๆออกจากซิทคอมเป็นต่อเรื่อยๆจากตัวละครตัวหลักนะครับอาจจะมีผลในอนาคตข้างหน้าก็ได้ทีนี้ก็ล่ำลากัน แล้วก็ส่งพี่ทิพย์นะครับขึ้นสนามบินไปนั่นเอง จุดตรงนี้ผมยังสงสัยอยู่นะว่าไอ้เลือดกำดาวของพี่ทิพย์เนี่ย ยังไม่เห็นมีคือผมไม่รู้ว่าผมฟัง ฟังทันหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมฟังนะยังไม่เห็นมีบอกเลยว่าเลือดกำดาวที่ไหลมันเกิดจากอะไร อันนี้ยังไม่สรุปนะครับเราก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เกิดมันพลิกไปพลิกมาเนาะผมผมผมคิดเฉยๆนะว่า ยกตัวอย่างเช่นตอนแรกพี่ทิพย์ก็รู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้ายและกำลังจะบอกทุกคนแต่บอกว่าทุกคนดูเศร้าดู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 ลำบากใจมากแล้วเป็นต่อก็ดูลำบากใจมาก แล้วคิดว่าตัวเองจะบอกสิ่งนี้กับคนอื่นเนี่ยไม่ดีแน่นอนก็เลยขอไปตายเอาต่างประเทศดีกว่า ก็คือเอาสรุปว่าไปต่างประเทศแล้วกัน แล้วก็เก็บการเป็นโรคนี้ของตัวเองไปไปตายในที่ไกลๆเพื่อไม่ให้ทุกคนโศกเศร้าเสียใจกับการอาการป่วยของตัวเองในระยะเวลาที่ก่อนจะถึงวันสุดท้ายของชีวิตโอ้โหอันนี้ไปไกลเลยนะอาจจะยากหน่อย <laughs> อ่ะก็วิเคราะห์ประมาณนี้เนาะก็ยังมีฉากที่บางบานะฮะที่พี่ยมเนี่ยเลือดอาบหัวเข้ามาอีกแล้วเหมือนเดิมเลยจน
นวล นวลนี่นะ นี่ ไม่ไหวแล้ว
ตกลงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่อู๊ด
พี่วอกเนี่ยแทบจะเป็นลมเลยไม่รู้ว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นหรือเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนะฮะแต่ในตัวอย่างบอกให้เราเห็นแล้วนะฮะว่าพี่ยมเนี่ยอาจจะจับได้ว่าเจมมินกับคุณเอ๋คบกันแล้วแบบเหมือนไปออดออดกันอยู่ที่โรงแรมด้วยนะ ในตัวอย่างถัดไปเดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของอพอใจเนี่ยรับโทรศัพท์แล้วปลายสายนะครับบอกว่าพี่เป็นต่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับก็คือก็ทำให้เราเห็นภาพตัวอย่างที่ผ่านมาที่ว่าเขาปั๊มหัวใจพี่เป็นต่อนะครับเหมือนเดิมเลยนะผมเดาว่ายังไงสองฉากนี้น่าจะเป็นคนละฉากกันระหว่างพี่ยมเลือดหัวออกนะครับกับพี่เป็นต่อที่ประสบเหตุน่าจะเป็นคนละชุดกันถึงแม้พี่วอกจะดูทำท่าเป็นลมก็ตามแต่น่าจะคนละชุดกัน แล้วถ้าสมมติว่าเป็นต่อถึงขั้นความจำเสื่อมนะครับอาจอาจจะไม่ถึงขั้นตายหรอกถึงขั้นความจำเสื่อมสมมุตินะฮะ น่าจะเป็นทางที่จะต้องพาให้ happy ending ในช่วงสุดท้าย จนความจำกลับมา แล้วก็จบซิทคอมเป็นต่ออย่างสวยงาม ผมคิดประมาณนั้นนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนั้น เออ ก็ไม่รู้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จากการที่เราได้คาดเดา จากการที่เราได้ดูกันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.